มุมานะไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆ เท่เลยนั่งนาวาเล้ง ไปโรงเรียน นี่จ้า ขออภัยน้องๆในรูปในคลิปด้วยนะ มาส่งความน่ารัก ของเด็กๆที่ต้องการไปโรงเรียน รถใหญ่ไม่มีนั่งนาวาเล้งก็โอเคแล้ว
มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
ถ่ายรูป
นั่นถ่ายถ่ายคลิปด้วย
ถ่าย เซลฟี่
นี่เซลฟี่ด้วย อืม อยากไปโรงเรียน น่ารักจริงๆ โรงเรียนอะไรเนาะ ดูมองมอง เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เราไปอีกต้องไปอีก
เออ มองมอง
มอง
ขับขี่ปลอดภัยนะน้องนะรถมันเยอะ พี่ไปแล้วเด้อ อืม